เกยได้ยินจื้อบ้านป่าอ้อดอนชัยก่อเจ้า ตี้นี่เป๋นหมู่บ้านท่องเที่ยวใก้เมืองเจียงฮาย แล้วหลายคนอาจยังบ่ฮู้จัก ใผว่าก๋านแอ่วชุมชนจะก้ายเสมอไป เดี๋ยวคลิปนี้นุกจะปาทุกคนไปพิสูจน์ สวัสดีเจ้าทุกคน นุกจากช่องสตอรี่ก๋านเดินทาง จะปากู้คนไปฮู้จักกับบ้านป่าอ้อดอนชัย หมู่ 11 ตำบลป่าอ้อดอนชัย จังหวัดเจียงฮาย ในมุมใหม่ๆ เดี๋ยวลองมาผ่อว่าจะมีอะหยังน่าสนใจ๋พ่อง กับกิจกรรมเจียงฮายเวลเนสซิตี้ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเจียงฮาย ทริปของเฮาในวันนี้จะเริ่มต้นตี้วัดป่าอ้อดอนชัย มากราบไหว้ขอพรตี้วัดกั๋น ตี้นี่เปิ้นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขนาด เพราะสร้างโดยแรงศรัทธาของจาวบ้าน มาขอพรเสริมบุญเสริมโจคกั๋นเน่อ ส่วนต๋อนนี้รถรางมารอฮับละเจ้า และตางชุมชนเปิ้นก็ได้ปาหมู่เฮามาดูวิถีชีวิตรอบชุมชน ได้นั่งรถผ่านตรงตี้เปิ้นทำนาแบบบ่าเก่า โดยวิธีก๋านโยนกล้ากั๋น และสมัยบ่าเดี่ยวหาผ่อได้ยากละเน่อ แต่ก็ชอบตี้นี่ยังคงฮักษาไว้อยู่ มาเถิงละเจ้า ฐานกิจกรรมทำผ้าพิมพ์ลาย ตี้ทำจากใบไม้และดอกไม้ เหมือนลายเสื้องามๆ ตี้นุกใส่เลยเจ้า แต่นุกก็ยังบ่เกยลองทำเลย เปิ้นบอกว่ามาบ้านป่าอ้อดอนชัย ต้องได้มาทำผ้าพิมพ์ลาย ถ้าบ่ได้เยียะเปิ้นว่ามาบ่เถิงเจ้า ก๋านทำผ้าพิมพ์ลายวันนี้เป๋นแบบตุ๊บสดๆ ส่วนตางแม่ๆ ก็ได้เตรียมทั้งกระเป๋าผ้า แล้วก็ตี้คาดผมไว้หื้อได้ทำกั๋น ลองเยียะไปเยียะมาก็เพลินดีขนาดเจ้า ได้สมาธิแต่บ่ดีใจ๋ลอยหนา บ่อั้นเดี๋ยวนิ้วมือจะโดนตุ๊บไปตวยเน่อ นอกจากจะได้ชิ้นงานฝีมือตี้เอาไว้หื้อเฮาได้ปิ๊กบ้านแล้ว ตี้นี่ยังเป๋นศูนย์สินค้าอีโคปริ้นหลายแบบ ไว้หื้อเฮาได้เลือกช้อปปิ้งตวย อยากหื้อทุกคนได้มาลองเยียะผ่อ ม่วนดีขนาดเน่อ ไปกั๋นตี้กิจกรรมต่อไป ตี้ตางชุมชนปาหมู่เฮาไปเฮียนฮู้ นั่นก็คือก๋านทำโกมกับตัดตุงไส้หมู แต่บ่ใจ้ก๋านทำซาลาเปานะเจ้าทุกคน มาเจ้า นุกก็ยังบ่เกยทำเป๋นแต๊เป๋นว่าเลยเน่อ เยียะไปเยียะมาก็ได้สมาธิขนาด ตุงและโคมตี้เฮาเยียะแล้ว ตางกลุ่มเปิ้นก็ได้เอาหื้อหมู่เฮา เอาปิ๊กไปตกแต่งบ้านได้ตวย ว่าไปฝีมือนุกก็งามอยู่นะ ตุ๊บผ้าและตัดตุงมาสองกิจกรรมแล้ว เริ่มเมื่อยเนื้อเมื่อยตั๋วแล้วเจ้า มาต่อกั๋นตี้ฐานนี้เลย ตางชุมชนเปิ้นก็ปาหมู่เฮามาผ่อนคลายโดยสมุนไพรลูกประคบกั๋น แม่ๆ เปิ้นเตรียมลูกประคบไว้หื้อเฮาลองทำสองแบบ มีทั้งสมุนไพรสดและก็แห้งเจ้า แม่ๆ ได้เกียมก๋านแจ่เท้าด้วยสมุนไพรบำบัดพลังลบไว้หื้อเฮากั๋นตวยเจ้า เหมาะและผ่อนคลายดีขนาด อยากหื้อกู้คนได้มาลองทำกั๋นเน่อ นอกจากนี้ตางศูนย์ก็ได้มีแบบสำเร็จไว้จัดจำหน่ายตวยนะ ทั้งลูกประคบสมุนไพรตี้ห่อด้วยผ้าอีโคปริ้น และสมุนไพรหอมดับกลิ่นตี้เป๋นแพ็กเกจน่าฮักน่าฮักแบบอี้เจ้า และในชุมชนยังมีแหมหลายกิจกรรมหื้อได้เฮียนฮู้กั๋นตวย ทั้งมีวาดภาพสีน้ำ แล้วก็ก๋านทำเมี่ยงคำ ทำกิจกรรมมาก็หลายฐานแล้ว บ่าเดี่ยวนี้ก็เริ่มหิวกั๋นละเจ้า วันนี้ตางชุมชนเปิ้นก็ได้เตรียมเมนูเด็ดของกิ๋นลำๆ ของชุมชนไว้เต็มตี้เลย ต้องบอกเลยว่านุกนี่มักของกิ๋นเมืองขนาด และตี้นี่ก็ทำลำกู้อย่างเลยเจ้า ใผมาตี้นี่บอกได้เลยว่าต้องมาลองจิม นุกว่าหลายๆ คนคงจะฮู้จักบ้านป่าอ้อดอนชัยนักขึ้น แล้วถ้าใผยังบ่หมดแฮง แนะนำไปแอ่วกั๋นต่อได้เลย เพราะบ้านป่าอ้อดอนชัยอยู่ใก้วัดร่องขุ่น เป๋นวัดสีขาวในเจียงฮายตี้ขึ้นจื้อเรื่องสถาปัตยกรรมตี้มีความงามและเรื่องราว มาแอ่วผ่อและถ่ายรูปงามๆ กั๋นเน่อ ถ้าขับเลยไปแหมหน้อย ก็จะไปเถิงไร่สิงห์ปาร์คตวยเจ้า ต้องบอกเลยว่าบ้านป่าอ้อดอนชัยเป๋นชุมชนใก้เมืองเจียงฮายตี้มีของดีรอหื้อหมู่เฮาได้มาฮู้จักกั๋น แล้วใผอยากมาทำกิจกรรมดีๆ แบบอี้ ทั้งแบบมาคนเดียวและมาเป๋นหมู่คณะ หรือมาดูงานตี้บ้านป่าอ้อดอนชัย เจื้อว่าบ่ผิดหวังเลยเจ้า ลองมาแอ่วผ่อกั๋นเน่อเจ้าทุกคน กับชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เจียงฮายเวลเนสซิตี้ มาสุขทั้งก๋ายและสุขทั้งใจ๋ ตี้บ้านป่าอ้อดอนชัยกั๋นเจ้า